สวัสดีครับโนน น้าเล็กยามเย็นๆพามาเดินหาเห็ดกันในสวนป่าตะเคียน ดูน้องๆเขา เลิกงานเขาพากันมาหาเห็ดเดี๋ยวเราไปดูซิว่าเขาได้กันหรือเปล่าโอ้เนี่ยเสร็จจากเลิกงานมาดู น้องๆเขามาเดินหาเห็ดกันนะถือว่าผ่อนคลายกันนะบรรยากาศหลังเลิกงานนะนะเนี่ยตอนนี้ก็ จะหกโมงแล้วนะบรรยากาศยังดีอยู่เลย เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่า เขาได้กันหรือเปล่า อุ้ย ดูฮะเนี่ยมาในชุดแบบนี้ดูเต็มไม้เต็มมือเลยโอ้เห็ดอะไรบ้างอ่ะ
เห็ดผึ้งค่ะ
เห็ดผึ้งโอ้โหดอกใหญ่ๆเลยเนี่ยฮะเห็ดน้ำหมากด้วย
ใช่ค่ะ มีเห็ดเผาะด้วยนะคะ
นี่ดูดูเต็มเลยนี่
เห็ดเผาะค่ะ
โอ้โห เฮ้ยมีเห็ดเพาะด้วย
ใช่ค่ะเผาะก็มีค่ะเห็ดเผาะก็มีค่ะ
โอ้โหนี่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 มีเห็ดเพาะด้วยนะ เห็ดน้ำหมาก
เห็ดถ่าน
เอ้าเฮ้ยเห็ดถ่านมีด้วย
ใช่ค่ะ
โอ้โหนี่คนแถวไหนรู้จักเห็ดถ่านเนี่ย
คนอุบลค่ะ
โอ้ยอุบลคักๆนี่ฮู้จักเมิดแล้วเนี่ยอื่
ใช
ม
ปลานี่เหยียบแปนเมื่อไหร่ได้นี่เบ้า
สุด อ้าวสุดยอดสุดยอดเนี่ยแหละฮะ นี่ โอ้โห อา เห็ดถ่านเนี่ย น้าเล็กกลับบ้านที่สุรินทร์เจอนะแต่ว่า มาที่นี่ไม่เคยเจอเนี่ยเพิ่งเพิ่งได้เห็นนี่แหละว่าเห็ดถ่านออก เนี่ย ถือว่าสุดยอดจริงๆนะ อ่ะเดี๋ยวเล็กก็จะลองเดินหาดูมันจะเจอหรือเปล่าอ้าวนี่น้าเล็กก็เจอเหมือนกันอย่าคิดว่า สายตาไม่ถึงนะนี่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  โอ้เห็ดผึ้ง นี่ นี่ดอกสวยๆเหมือนกัน เห็นไหมไม่ธรรมดา บอกแล้ว น้าเล็กมาหาแล้วต้องเจอ ฮันแน่แอบอยู่ตรงนี้เองโอ้ยดอกใหญ่ดอกใหญ่โอ้ยนี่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  นี่ฮะ นี่โอ้ยดอกนี้โอ้หัวหลุดวะนี่ เห็นไหม เนี่ย เห็นไหม อุ้ยนี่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 ตัวนี้กำลังออกเหมือนกันนี่ โอ้โหเนี่ย ไอ้ตัวนี้มันหดไปแล้วนี่ นี่ฮะ อืม นี่ฮะมาดูมาดูเฮียป๋อง <laughs> หาอะไรเจอมั้งเปล่าเฮียป๋อง <laughs> โอ้ยคุณแก่แล้วมองไม่เห็นหรอก
มันไม่เหมือนสวนป่าพี่ของผม
เออนี่นี่นี่ฮะน้าเล็กเขียนแล้วเนี่ยมาดูน้องๆเขาเดินหากันเนี่ย โอ้โห
ผมไปเดินเหยียบแล้วก็คอนุ่มๆไม่ใช่
อืม อ่ะน้าเล็กก็หาได้แค่นี้แหละให้น้องๆเข้าไปอ่านี่ฮะให้น้องๆเข้าไปนะ
ขอบคุณค่ะ
อ่า ก็เป็นความสุขของเราหลังเลิกงานนะมาเดินเล่น
พี่ไม่ค่อยแก่
สบายๆอ่ะสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ